ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ อันนี้มาอันนั้นวัดอันวังน้ำเย็นเด้อ นี่เด้อ นี่งามงาม อืม วัดวังน้ำเย็นงามงาม ตอนนี้กำลังหากดสี่โมงป่ายนี่แหละช่วงนี้นะ เออ งามงาม งามแท้งามว่าแน่บ่เห็นฮอดจอง วัดวังน้ำเย็นเด้อพี่น้องเด้อ งามแท้งามว่า กำลังสิขึ้นไปไหว้ ไปไหว้วัดไหว้ซิมใหญ่ กำลังย่างไปไหว้ งามงาม เป็นบุญหูบุญตาเอ้ย ได้มาฮอดมาถึง งามงามวัดวังน้ำเย็นเด้อ อันนี้เด้อ นะคะ งามวังน้ำเย็น งามแท้งามว่าใหญ่แท้ใหญ่ว่า สบายดีนะ อันนี้มาวัดวังน้ำเย็นเด้อ นี่เนาะ มันต้นไม้งามงามเห็นบ่ นี่ย่างมาเลย นี่เอางามเฮ็ดดู มาแต่สิจับเตา มาแต่สิจับเตา งามแท้งามว่าเด้อ นี่นะ วัด วังน้ำเย็นงามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่ทันได้มาเห็นเนี่ยมาเบิ่งนำกันเด้อเนี่ย งามงาม สบายดีพี่น้อง เออ อันนี้ทัวร์ทัวร์มาเที่ยวเนาะ มาเที่ยวอยู่วัดวังน้ำเผิงอ่ะเนาะ มีความรู้สึกแนวใดเนาะมาวัดนี่นะ
ภูมิใจดีใจ
ภูมิใจหลายดีใจหลายที่ได้มา
เออ
ได้มาเห็น
เออ
งามหลายวัดเพิ่นบ้านเพิ่น <laughs> มีแต่ไม้เบิ่ง
กระเป๋าก็ได้เจิมเนาะเนาะคือสิมีโชคมีไส้ขนาดเนาะ เจิมกระเป๋างามงามนี่เห็นบ่นี่
เจิม เจิมอีก
อะ
เจิมผู้คนนี่นะ
อันนี้เด้มีความรู้สึกแนวใดเจ๊ใหญ่ข้องเฮานี่เนาะประจำสกุล
โอ ยภูมิใจแห้ง ภูมิใจแห้ง
เออ
<laughs> ที่ได้มาเออร่วม
เออ เออ
ขอบุญ
อยู่จังหวัดสารคามเนาะ
มาหา
เออผู้เด้เออผู้เอื้อยใหญ่
นะ พูดก็เพื่อมันให้ยื่นเด้อเดี๋ยวมาวัด
เอื้อยใหญ่
อืม
อัน
เออ
ให้อยู่ดีมีแห้ง
วัดสารคาม
เออ
อืมดีมีแห้ง
อยู่เย็นเป็นสุขให้มีโศกมีลาภหมดทุกคนเด้อทีมงานที่ว่ามานำกัน
เออ อืม เออ ສາທຸເນາະ ມີຜູ້
หวยรวยเลขเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนได้ หายพยาธิโรคา
ສາທຸ ວັດກໍງາມງາມເນາະເອື້ອຍເນາະ
อันนี้
ອັນນີ້ເດ້
อืม
ອັນນີ້ມີຄວາມຮູ້ສຶກແນວໃດເນາະ ໄດ້ມາທ່ຽວ
ดีใจดีใจเนาะ
ดีใจ
ອືມ
อืม อบอุ่นใจเนาะ มารู้สึกสบายใจ
ອ່າ
เออ ได้มาเที่ยว
ເຈົ້ າ
บุญกุศล
ອ່າ ນີ້ ນີ້ເດ້ ມີຄວາມຮູ້ສຶກແນວໃດເນາະ ໄດ້ມາທ່ຽວວັດ ງາມ
ໂອ້ ຍ ກໍມີຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈແຫຼະເນາະ ແລ້ວວ່າ
ສຸກກາຍສຸກໃຈ เนาะ
ເອີ ເອົາບຸນ
ເອີ
ສຸກກາຍສຸກໃຈເດ້ ຂໍໂຊກ ຂໍໄຊ
ເອີ ບຸນ ບຸນມາຮອດມາເຖິງ ບຸນ
ອືມ
ຍອດເຮົາມີເນາະ ໄດ້ມາຮອດມາ ເຖິງເພິ່ນມາຊະຊາ ໂອ ເຄ
ອືມ ແມ ່ນ
ເອີ ບໍ່ດີກໍບໍ່ໄດ້ມາຮອດມາເຖິງ ຂີ່ລົດກໍເບິດມື້ເນາະ <laughs> ໂອ້ຍ ງາມແທ້ງາມວ່າ ມັນແມ່ນສາດ ອື ງາມອີ່ຫຼີເນາະ ເບິ່ງແມ່ ເບິ່ງເສົາ ເບິ່ງປະຕູ ເບິ່ງໄມ້ນະ ຢູ່ຈັງຫວັດສາລະຄາມເດີ້ນີ້ເດີ້ ນີ້ນະ ເບິ່ງເສົາ ເບິ່ງເສົາພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເສົາຊ່ອຍກັນແດ່ພີ່ນ້ອງ ງາມແທ້ງາມຄ່ະ ກໍໃຫ້ອັນດອກໄມ້ລູກເຂົາໄປບູຊາເນາະ ດອກໄມ້ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ ຂໍອະນຸຍາດເດີ້ເຈົ້າ ເບິ່ງໃຫ້ໄດ້ ເດີ້ຈ້າ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນງາມ ວັດກໍງາມ ດອກໄມ້ກໍງາມງາມ ຜູ້ໃຫ້ບູຊາກໍງາມ ງາມ
เชิญเลยค่ะ อ๋อโอ้ยดีใจมาจากลาวเหรอคะ
<laughs> ໂດຍ ມາແຕ່ ລາວ ມາແຕ່ ນະຄອນຫຼວງ ວຽງຈັນ
โอ้ยพี่น้องลาวมาเยอะเยอะ
ໂດຍ
มาทุกวันเลยค่ะ
ໂດຍ ເປັນວັດທີ່ມີມີຊື່ສຽງໂດ່ງດັງທາງລາວເຮົາ ໃຜກໍຢາກມາ ເຫັນ
อื ม ดีแล้วค่ะ
ໂດຍ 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 ໂອ້ຍ ສະ ອອນຈະ ແມ່ນງາມ ສົມ
หลวงหลวงพ่อเราชาติก่อนเพิ่นคงจะอยู่ลาวนั่นแหละ
ໂອ
เพิ่นได้ไปเจอต้นไม้นี่อยู่
້
มาจากลาวนะคะนี่
ອ່ າ
จะเป็นต้นเสาตะเคียน มีลูกนี่
ຄ່ະ ຄ່ະ ເອີ ສະອອນ ໂອ້ ສະແດງວ່າໄມ້ຕ່າງໆນີ້ແມ່ນເອົາມາແຕ່ລາວໃຊ່ໄໝ
มาจากลาวมาจากลาว
ໂອ້ ຕາ
เนี่ยเสาตะเคียนทองนี่มาจากลาวเนี่ย
ເນາະ ຄ່ະ ໂອ້
ท่านซื้อมาหกสิบห้าล้านนะคะ
ອໍ ຄ່ະ ຂອບຄຸນມາກຄ່ະ ຄ່ະ ງາມອີ່ຫຼີເນາະ ເດີ້ ນີ້ນະ ສວຍງາມອີ່ຫຼີເນາະ ວັດວັງນ້ຳເຜິ້ງ ຢູ່ຈັງຫວັດສາລະຄາມ ຢູ່ເມືອງສາລະຄາມເນາະ ເອີຍ ເປັນງາມມາກເລີຍນະ ງາມງາມ
มันขโมยเก็บไปเลย
ສາລະຄາມ ຈະແມ່ນງາມ ໂອ້ຍ ງາມງາມວ່າ ງາມແທ້ງາມວ່າເນາະ ສະອອນແນ່ ອັນນີ້ມີປະຕູເພິ່ນທາງເຂົ້າວັດເພິ່ນ ອັນນີ້ປະຕູທາງເຂົ້າວັດເພິ່ນ.